เรือ HTMS Khirirat 2026 เป็นเรือที่มีขนาดกระทัดรัดแต่ทรงพลัง มาพร้อมกับเทคโนโลยีล่องหนอาวุธทันสมัยและระบบนำทางล้ำหน้าตัวเรือมีความยาวประมาณ 90 เมตร โดดเด่นด้วยโครงสร้างแบบลบมุมเพื่อลดการสะท้อนสัญญาณเรดาร์ ช่วยให้เรือสามารถเข้าใกล้พื้นที่อันตรายได้โดยไม่ถูกตรวจจับง่าย เพิ่มความได้เปรียบในเชิงยุทธวิธี ในด้านพลังขับเคลื่อนเรือมาพร้อมระบบเครื่องยนต์ดีเซลผสมกังหันแก๊ส ที่ทำให้เรือมีความเร็วสูงสุดกว่า 25 นอตเหมาะกับภารกิจตอบสนองฉุกเฉินมีระยะปฏิบัติการไกลกว่า 4,000 ไมล์ทะเล จึงสามารถออกปฏิบัติการนานวันได้โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงบ่อยครั้งระบบขับเคลื่อนยังมีการออกแบบเพื่อลดเสียงและแรงสั่นสะเทือน ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติภารกิจต่อต้านเรือดำน้ำ ด้านอาวุธ HTMS Khirirat 2026 ติดตั้งปืนเรือขนาด 76 มิลลิเมตร ที่หัวเรือสำหรับโจมตีเป้าหมายบนผิวน้ำและทางอากาศพร้อมระบบยิงจรวดแนวตั้งที่สามารถยิงจรวดต่อต้านอากาศยานและเรือผิวน้ำได้ นอกจากนี้ยังมีระบบยิงตอร์ปิโดสำหรับทำลายเรือดำน้ำ และระบบป้องกันระยะใกล้เพื่อตอบโต้ภัยคุกคามอย่างฉับพลันในสถานการณ์คับขัน ในส่วนของระบบเรดาร์และอิเล็กทรอนิกส์ เรือมีเรดาร์ตรวจจับแบบ3มิติซึ่งมีความสามารถในการตรวจจับเป้าหมายได้ในระยะไกลและแม่นยำ ระบบการจัดการรบแบบดิจิทัลสามารถประสานงานอาวุธ เซ็นเซอร์และกองกำลังพันธมิตรได้แบบเรียลไทม์ ขณะเดียวกันระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ของเรือสามารถตรวจจับ สกัดกั้น หรือหลอกลวงคลื่นวิทยุและสัญญาณศัตรูได้ ช่วยเพิ่มการป้องกันในยุคที่ภัยคุกคามมีความซับซ้อนสูง ภายในตัวเรือมีการออกแบบที่เน้นความสะดวกสบายและการทำงานที่มีประสิทธิภาพ ห้องควบคุมหลักมาพร้อมจอแสดงผลหลายจอ ระบบควบคุมดิจิทัลและแผนที่โฮโลกราฟิกสำหรับวางแผนภารกิจ พื้นที่พักอาศัยของลูกเรือมีความสะดวกสบาย รองรับการปฏิบัติงานระยะยาว และมีพื้นที่เฉพาะสำหรับการสื่อสารและการแพทย์ เรือสามารถรองรับลูกเรือได้ประมาณ 70-90 คนประกอบด้วยนายทหารช่างเทคนิคและหน่วยปฏิบัติการโดยมีระบบอัตโนมัติช่วยลดภาระงานและเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติภารกิจ จุดเด่นอีกอย่างของเรือคือดาดฟ้าด้านท้าย ซึ่งรองรับการขึ้นลงของเฮลิคอปเตอร์หรือโดรนลาดตระเวน ช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการทำสงครามหลากหลายมิติอย่างมีประสิทธิภาพ ดาดฟ้ามีระบบช่วยนำร่องและรองรับการใช้งานทั้งในเวลากลางคืนและสภาพอากาศเลวร้าย HTMS Khirirat 2026 ถือเป็นสัญลักษณ์ขององค์การพัฒนาและปรับปรุงขีดความสามารถของราชนาวีไทยอย่างต่อเนื่อง โดยผสมผสานคุณสมบัติล้ำสมัยอาวุธทันสมัยความเร็วและ